คน inbox เข้ามาถามออมแอมบ่อยมากๆเลยนะคะว่าพิการตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่า เป็นอะไรถึงพิการ ออมแอมไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ ออมแอมประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะทำให้ออมแอมต้องกลายเป็นคนพิการ ซึ่งตอนที่ออมแอมประสบอุบัติเหตุรถชนอะออมแอมมีอายุได้แค่ 19 ปีเองค่ะ แล้วก็เหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงเลยนะทำให้ออมแอมเนี่ยสูญเสียขาทันทีเลยค่ะ แต่ถึงแม้ว่าออมแอมจะพิการร่างกายนะคะ แต่ออมแอมก็ไม่เคยคิดท้อแท้ค่ะ ออมแอมไม่เคยอายที่ตัวเองต้องกลายเป็นคนพิการ ออมแอมภูมิใจด้วยนะว่าเอยถึงแม้ว่าตัวของออมแอมเองจะพิการแบบนี้แต่ออมแอมก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติทำงานแล้วก็หาเงินเนี่ยมาเลี้ยงดูครอบครัวได้ ทุกวันนี้ก็มีความสุข แต่ถ้าถามว่าอยากเป็นคนพิการไหมก็ไม่ได้อยากเป็นนะ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วเนาะเราก็ต้องเปิดใจยอมรับตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ได้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้สำหรับใครที่กำลังท้อแท้อยู่นะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ ออมแอมเป็นกำลังใจให้ค่ะ